สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมือเลขออกค่ะ มือเลขออกค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็ได้มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เลข อาจารย์สายด่วนค่ะ เพื่อให้ตั้งสายยาแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ถ้าเข้าก็เป็นงวดที่สี่ ค่ะเลขเพิ่นแม่นเนาะค่ะ แต่ว่าบนล่างนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมก็ได้มาแล้วเพิ่นโทรบอกน้ำเชียแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์สายด่วนน้ำเชียกับเก่ามาเชียกะ
ครับพี่น้องครับผมกับขอบพระคุณอาจารย์เนาะครับผมอาจารย์สายด่วนครับผมที่
ค่ะ ค่ะ
ให้แนวทางมาครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดี อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ครับสวัสดีวันเลขออกครับผมหนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ เสยผมขึ้นจักหน่อย
ครับ
<laughs> เพิ่นโกนหนวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
ค่ะแม่ เอฟ ซี กับพ่อ เอฟ ซี ว่าถูกเลขงวดนี้นี่สิซื้อแนวโกนหนวดให้ค่ะ
ครับ
เพิ่นซื้อแล้ว ค่ะ เลขอาจารย์อ่าสายด่วนนี่ เพิ่นให้เฮาเป็นงวดแรกว่าหั้นเข้าตรงๆเลย
แม่นครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็โทรมา นี่แหละพี่น้องเนาะวันเลขออกเลยครับผม
ค่ะ แต่ว่าพี่น้องก็สิว่าให้บนออกล่างให้ล่างออกบน เลขเพิ่นมันบ่หลายพี่น้อง
ครับ
ค่ะ เนาะ
แม่น
บนล่างไปเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
งวดว่างหายก็เต็มเต็มเลยเนาะแต่ว่าลงราง
แม่น ค่ะ
ก็ ถือว่า เพิ่นก็แม่นอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี หลายท่านก็โอ้ถามกันมากหลายครับผม
น้ำเชียกับเก่ามาเชียกะ ขอขอบพระคุณอาจารย์สายด่วนเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้ค่ะ งวดนี้ถ้าเข้าจะเป็นงวดที่สี่นะนำเชียร์เพิ่นว่าค่ะ
ครับ น้ำเชียร์ก็เป็นคนอ่ารับสายได้ครับพี่น้องเนาะจะมีรายละเอียดอยู่ครับผมเพิ่นจะคุยกับน้ำเชียร์ครับ
ค่ะ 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 เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าจั่งซี้เดะเฒ่า เพิ่นบอกว่า
อ่ะ
ไม่ได้ไปเอาเลขใครมา ไม่ได้คำนวณ
<laughs>
เออข้อยก็หัว น้ำเชียก็หัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ
แต่มันได้มาแบบนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะอ๋ออาจารย์เป็นเลขกองฉลากบ่ก็เลยถาม ถ้าเลขกองฉลากมันจะ ตัวเดียวตรงๆเลย แต่นี่มันเป็นเลขแบบว่าสามตัวมาสองตัวจั่งซี้แหม
อาจารย์ว่า
อืม เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
นี่คืองวดว่างหันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ลงวันที่สิบหกตุลาคมเลยครับผม
ค่ะ ถ้าเลขมาจากกองฉลากมันสิสามตัวตรงเลยนะ
อ๋อ
ความหมายของเพิ่น อันนี้มันยังตัด
ครับ
ค่ะ
ปกติกับ บ่ได้ลงรางนะครับผมที่เพิ่นบอกให้สถิติให้ฟังเนาะส่วนมากจะเป็นเลขตัดแต่ว่าเป็นเลขบนครับผม
แม่น แม่นค่ะท่านผู้ชม จั่งใดแล่นลงล่างเลยบัดนี้แหม
ครับ ลงแบบบ่ต้องกลับเลยครับผม
แม่นอยู่ <laughs> เอางวดนี้พี่น้องกันไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์บอกว่าอาจารย์อ่ากันล่างไหมแล้วแต่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ อืม
แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นกันล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์สิบอกให้
ครับเพิ่นก็ ย่านมันดื้อลงล่างเนาะ
แม่นค่ะกลับแน่ก็ดีเด้อค่ะเลขเพิ่นมันบ่หลาย
ครับ เดี๋ยว
เลขบ่หลาย
เขามาเชียร์สิอ่านให้ฟังได้ครับผม
ค่ะ
เลขอาจารย์เลขด่วนวันเลขออกครับผมหนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
บนเก้าสามเจ็ดครับผม
ค่ะ
สองตัวก็จะเป็นสามเจ็ด
ค่ะ
นี่บนนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าน้ำเชียร์ให้กันล่างน้ำครับผม
ค่ะย้านเนาะ
ครับล่างก็เม็ดเดียวคือเก่าครับผมหกหนึ่งครับพี่น้องเนาะหกหนึ่งครับ
ค่ะ เลขเพิ่นมีเท่านี้น้ำเชียร์ถามว่าเก้าเจ็ดได้บ่อาจารย์หรือว่าสามเก้าได้บ่อืมไม่นะต้องเป็นสามเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมกลับแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นมันเดินมาสามงวดติดแล้วงวดที่สามน้ำเชียก็มานำเสนอเนาะก็เข้าเป๊ะหนึ่งหาคือพี่น้องเห็นพี่น้องรอค่ะเลขบ่หลายกันบนล่างนำกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาสิมีสำนักใดอีกเท่าบัดนี้ว่าสินำเสนอค่ะ
ครับ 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 ในคลิปนี้ก็จะมีอ่าเลขสายด่วนของอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผมเลขมีที่มาเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ขออนุญาตเก็บเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ไปในคลิปเดียวกันเลยครับผม
ค่ะในคลิปเดียวกัน
ครับเป็นเลขที่มาอ่าเลขมีที่มาสายใต้ครับผมหมวดบังหันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาหากับซีครับผม เข่าหาได้ครับพี่น้องหนึ่งหาเต็มเต็มเลยครับผมวันนี้มาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนอาจารย์ก็โทรมาด่วนครับผมว่าเลขสายไต่มาแล้วก็คือห้าล่างครับผมก็เขา
เอ่อตัวจับคู่นี่อาจารย์นครพนมเพิ่นมักเด้อค่ะ
ครับผมเพิ่นมักเพิ่นกะจับให้ก็คือหาสองกับหาสามนะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าเพิ่นเน้นที่สุดคือหาสองครับผมเพราะว่าที่ได้คุยกับเพิ่นก็คือว่าเพิ่นจะให้หลักหน่วยเป็นเลขคู่ครับผมที่คุยกับเพิ่นครับหลักอ่าหลักสิบเป็นเลขคี่ครับผม
ค่ะ เอาหาสามมาแต่ไสนั่น
หาสามนี่เป็นตัวรองครับผม อาจารย์เน้นหาสองครับผม
อืม
เพราะว่าอ่าเพิ่นกะยังศรัทธาพี่ประกายอยู่ครับผม ครับผม
พี่ประกายเพิ่นเป็นหลักสิบเด้
นั่นแหละเพิ่นก็ยังว่าถามกับเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่า แต่สูตรผมมันหลักสิบมันเป็นขี้เพิ่น <laughs> ก็เลยประมาณนั้นนะครับ ครับผม
ค่ะ เอาสำนักต่อมาบัดนี้
สำนักต่อมานี่ก็เป็นขออนุญาต
อันนี้ขออนุญาตเก็บเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม เป็นเลขสายปูโทรบอกเลขครับผม
ค่ะ
ครับผม ที่มาสี่งวดติดเนาะ
ค่ะอ่าปู่เพิ่นบอกว่าเลขนี่ได้เขาเจ้าได้มาสี่งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้อ่าเอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางสิเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดหกสอง เพิ่นว่าลางเด้อน้ำเชี่ยเพิ่นว่าจั่งซี้ กลับนำแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมคันมันมาอีหลีค่ะ
ครับ
กลับนำค่ะ อ่า ปู่เพิ่นก็ได้โทรมาบอกน้ำเชี่ยสี่งวดติดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกสองครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กันบนด้วยเพิ่นว่า
โอ้ให้กันบนพร้อม
ครับ
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็มาฮอดน้ำเชียกับพี่น้องก็ขอให้เข้าคือเก่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมกับนี่เด้อครับผม พิจารณาเบิ่งเอาครับผม กะตามมาให้ครบเสร็จแล้วเด้อครับผม อาจารย์เลขด่วนวันเลขออกครับผม
ค่ะ
บนเก้าสามเจ็ด สองตัวสามเจ็ดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กันลางน้ำ แต่ว่าลางจริงๆก็คือหกหนึ่งครับผม แล้วก็เลขอาสายโทรบอกปูด้วยครับผมสี่งวดติดแล้วครับผมศูนย์เจ็ดหกสองครับผมกันบนด้วย ตามด้วยอาจารย์ เซียนนครพนมพี่น้องเนาะเลขที่มาสายใต้ครับผม ห้าตัวเดียวล่างครับผม เน้นห้าสองครับผม เอา ครับกัด ครบเสร็จได้ครับพี่น้องเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าเลขที่น้ำเชี่ยได้นำเสนอไปครับผม ที่น้ำเชี่ยชื่นชอบก็เป็นพระอาจารย์โค้งโคราชเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมที่น้ำเชี่ย
เอาเถา เลขอ่าอาจารย์สายด่วนนี่ ติดพระอาจารย์คงสามเจ็ด
ติดอีกแล้ว
ห่วยบ่แม่นสิแม่นอีหลีบ่น้อ <laughs> ติดติดเลขวิ่งกลุ่ม
<laughs> จัด
วี ไอ พี พร้อมเจ็ด
โอ้
บัดนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้วิ่งเก้ากับสาม
ติดหมดเลยเนาะ
เนาะ เก้ากับสาม
ครับ
อืม บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำค่ะ
ครับ
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันได้อครับผมในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ